ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเย็นวันนี้ก็บรรยากาศฝนจะตกอีกแล้วครึ้มๆ ก็ได้ผักสดๆมาจากที่เดิมนะครับผมสวนเสี่ยปอนะครับผมถั่วฝักยาวแบบนี้ก็10 บาทดูเลยยังถูกอะครับทุกคน10 บาทนะครับ ถ้าสนใจอยากได้ผักสดๆแบบนี้ก็เดี๋ยวผมแปะชื่อ Facebook ให้ตรงนี้นี่เป็นไงทักไปพูดคุยสอบถามกันได้เลยผักสดใหม่ช่วงนี้มีทุกวันนัดรับได้ในเมืองพิษณุโลกแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับผมอย่าลืมนะครับผมสวนผักเสี่ยปอพื้นที่กว่า500 ไร่ ครับผม เป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเริ่มตำกันเลย พริกกับกระเทียมแหลกดีแล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นไปชิ้นละ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับใส่เลย โขลกให้แหลกอีกเช่นกัน ถั่วแหลกได้ที่แล้วก็เพิ่มความแซ่บด้วยพริกแห้งคั่ว หอมๆแซ่บๆเลยนะครับนัวๆ เริ่มปรุงรสกันเลย น้ำตาลปี๊บ ชอบหวานก็ใส่มากนะครับผมไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยแต่ผมชอบหวานก็จัดไปช้อนครึ่ง น้ำตาลปี๊บละลายแล้วก็มะนาว จวดเลยนะครับวันนี้ไม่มีน้ำมะขามเปียกนะครับก็เลยใส่แต่มะนาวอย่างเดียว จวด ปูดอง ใส่เลย2 ตัวจะแกะก่อน มะเขือเทศ แครอทหั่นฝอย ใส่เลย ผงนัวนิดหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลาโอ้โอ และไม้ตายของผมน้ำปลาร้าแม่อีพิม ไม่ได้สปอนเซอร์นะเนี่ยซื้อมาเหมือนกันนะเนี่ย ราคาเต็มด้วยไม่ได้ส่วนลด ใส่ไปเลยครับนัวๆโอ้โหเดี๋ยวตวงข้างหน่อยก่อน1 ทัพพี หอม คลุกเคล้าให้เข้ากันชิมรสชาติได้ที่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่จานและถ่ายชมครับผม ตำถั่วคือตัวพอรับประทานแล้วครับวันนี้ก็ หอมหอมปลาร้าเลยนะครับตำถั่วก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับมาพร้อมกับข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ทอดนะครับโอ้โหนี่ก็เป็นชุดครบกิฟเซ็ตเลยนะครับผมสุดยอดเลยนะครับผม